สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง กฎ ห้า ข้อนะครับในการเช็คนิยายว่า นิยายของเราจะรุ่งหรือร่วงนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นเรื่อง stake นะครับ ก็มี พี่น้องคนหนึ่งนะครับเขา เอ่อให้ดูนิยายหน่อยนะครับเขาตันนะเขียนไม่ออกนะครับผมไปดูแล้วโอ้มันมันไม่ใช่นะครับคือโครงสร้างของนิยายเนี่ยการเลือกตัวละคร เอกของเขาเนี่ยคือเขาไม่มี stake นะครับ ก็คือ หนึ่งคือโครงสร้างของนิยายเนี่ยมันมันมันไม่ได้ใช่อย่างที่ที่มันเป็นนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วนิยายมันก็จะมี pattern อย่างเดียวกันนะครับไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามนะครับที่ ถูกต้องนะครับที่มันแบบ มัน work นะฮะมันจะมีอยู่ แบบโครงสร้างแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า เส้นเรื่องเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องนะครับแต่โครงสร้างเนี่ย มันมีเหมือนกันแหละฮะ ทีนี้โครงสร้างไม่ได้นะครับแล้วก็การเลือกตัวละครเอกของเขาเนี่ยมันไม่มี stake นะครับ เราก็อ่านแล้วก็จะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ สรุปใครเป็นพระเอกกันแน่อะไรอีกนะฮะ คือใครเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับจะเป็นตัวเอกคือเป็นพระเอกหรือนางเอกนะครับก็จะมีความสับสนนะฮะชื่อเรื่องก็คือเป็นพระเอกนะครับแต่คำโปรยนี่กลายเป็นเหมือนนางเอกจะเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ ผมก็สับสนอ่านไปอ่านมาคือคืองงนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงเนื้อเรื่องย่อเนี่ยมันก็จะเป็นพูดไปพูดมามันเหมือนกับ นางเอกเป็นตัวเอกนะครับผมก็สับสนนะครับมึนๆอยู่นะฮะทีนี้คือปัญหาที่เขาไปต่อไม่ได้นะครับก็คือ มันไม่มีเหตุผลนะครับที่จะ มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะครับหมายความว่าตัวละครอยู่ดีก็คือเขาใช้ชีวิตปกติของเขานะฮะแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่มาจะมาบรรจบกันนะครับจริงๆตอนตอนแรกเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดเขียนแนวนิยายรักเนี่ยคือมันมันต้องมาเจอกันแล้วนะฮะใน ในเอ่อในตอนตอนที่หนึ่งนะครับมันต้องมาเจอกันแล้ว มันจะไม่มีการเท้าความว่าไอ้คนนั้นอยู่สวนไอ้คนนี้จะเข้าประกวดอะไรต่างๆคือมันมันต้องมาเจอกันก่อนนะครับแล้วก็เออมีเหตุอะไรบางอย่างนะครับทีนี้ก็คือเขาก็ยังไม่ยังเจอกันไม่ได้นะครับด้วยความที่มันไปคนละเส้นทางแล้วก็ ประเด็นก็คือว่า stake ไม่มีนะฮะพอ stake ไม่มีคือความน่าสนใจไม่มีนะครับ stake คืออะไรคือ stake ก็คือว่าการเดิมพันนะครับมันต้องมี มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันต้องต้องต้องเสี่ยงครับต้องเดิมพันอย่างเช่น ผมก็บอกว่าเอ๊ะ จะไปประกวดนางงามประกวดทำไมประกวดถ้าประกวดได้ ได้ได้ที่หนึ่งแล้วยังไงถ้าไม่ได้ยังไงนะฮะก็ไม่มีผลอะไรนะครับก็คือมันไม่มี stake เลยครับก็คือว่า มันไม่มีผลว่าต้องประกวดนะครับนะจะประกวดได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีผลอ้าวอย่างนี้เราไปประกวดทำไมนะฮะอันนี้ก็คือมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่เออไม่ได้มีความกดดันเลยนะฮะไม่มีคือเหมือนกับว่า มันไม่ใช่เป้าหมายเอาง่ายๆนะฮะมันไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกต้องนะครับเป้าหมายที่ถูกต้องตัวละครเนี่ยมันต้องมี stake นะฮะมีความเดิมพันนะครับมันต้อง คือถ้า ถ้าถ้าถ้าได้จะได้อะไรนะครับ ถ้าถ้าถ้าแพ้จะเสียอะไรครับ ก็ต้องมีลักษณะนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องของ อย่างเช่นทางถ้าเกิดพูดถึง economy นะครับ เป็นทางเศรษฐศาสตร์นะครับ high risk นะ high gain นะครับ ก็คือยิ่งความเสี่ยงสูงเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่จะได้กลับคืนมามันก็มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เหมือนการเล่นปากกาพนันนะฮะ ความเสี่ยงสูงมากคือเสียคือเสียหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเวลาได้ก็คือได้เยอะนะฮะ สมมติว่าลงแบบ จะจะเดิมพันไปล้านหนึ่งนะฮะ ถ้าเสียก็เสียล้านได้ก็ได้ล้านหนึ่งนะฮะหรืออาจจะแบบพอไปแลกเบี้ยอะไรต่างแลกชิปอะไรต่างๆคืออาจจะโดนหักเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยอาจจะเหลือแบบเก้าแสนห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะฮะเก้าแสนแปดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่คือ มันก็ได้นะครับได้ง่ายๆได้เร็วๆนะครับ หรือว่าจะแบบ แทงทีเดียวนะฮะแสนล้านนะครับมันปุ๊บมันก็ได้เลยนะครับนะฮะทั้งที่แบบว่าเออแสนล้านเนี่ยอาจจะเป็นงบประมาณของประเทศนะครับแต่คือสามารถที่จะเอ่อแทง แทงอะไรนะเดิมพันแล้วก็ได้มาเลยนะครับฉะนั้นก็คือในในตัวละครเนี่ยมันต้องมี stake นะครับว่าเอ๊ะมันมันจะเสียอะไรนะครับมันต้องมันต้องมีการบีบบังคับให้ตัวละครเนี่ยเดินไปเส้นทางนั้นนะฮะให้ได้นะครับว่าเราต้องแสดงให้เห็นว่ามันมีความจำเป็นยังไงเหมือนในเรื่องของ Lord of the Rings นะครับ ลิงเจ๊กๆเลยหรือเปล่านะ Ring นะฮะ Lord of the Ring นะฮะ ก็ โฟโดนะครับจะเป็นคนเดียวที่ถือ ถือไอ้นี่ได้นะครับนะฮะแล้วเป็นเขาคนเดียวที่ต้องทำหน้าที่นั้นนะฮะคือเราก็ คนเขียนนะครับเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า คนอื่นถือแล้วเป็นยังไงนะฮะคนอื่นถือแล้วมีปัญหาอะไรยังไงแล้วถ้าเกิดว่าไม่เอา เอาแหวนเนี่ยไปให้โมดอร์เนี่ย คือโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะฮะคือดังนั้นเขาปิดทางเลือกนะฮะหมายถึงว่า โฟโด อยากจะอยู่ใช้ชีวิตอย่างสงบไม่อยากไม่อยากยุ่ง ก็ไม่ได้นะฮะก็ดูแล้วเฮ้ย มันไม่มีคนนั่นนั่นได้จริงๆว่ะนะสองก็คือถึงแม้ถ้าถ้า ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่า สิ่งมีชีวิตต่างๆมันจะต้องเดือดร้อนนะครับตัวเขาเองก็ต้องเดือดร้อนด้วยนะฮะอันนั้นก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่เขาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับทำให้เขาจะต้องถือแหวนไปนะครับไปนนั้นนี้แล้วก็เป็นเรื่องราว Lord of the Rings นะครับนะก็คือ main plot ก็จะเกิดตรงนี้นะฮะ ก็คือเราต้องแสดงให้เห็นนะครับว่า มันไม่มีหนทางอื่นจริงๆนะครับตัวละครนี้ต้องเดินทางเข้ามาในพล็อตของเรานะครับมีเป็นต้นนะฮะ ฉะนั้นในในการเขียนก็เหมือนกันนะครับของเนี่ยมันมันขาด stake นะครับนะเราต้องมีเหตุผลว่าเออทำไมเขาต้อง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 เดินเข้าไปตรงนั้นนะฮะเราก็จะมีเส้นทางนะมีเป้าหมายของเรื่องนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเป้าหมายนะครับที่คุณเลือกมาเนี่ย ไม่ได้มี stake นะคือไม่ได้มีการเดิมพันไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียอะไรเลยนะครับนะหรือไม่มีไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป้าหมายที่ไม่โอเคนะครับเป็นเป้าหมายที่ไม่โอเคฉะนั้นเวลาคุณเอาไปเขียนเนี่ยมันก็จะตันนะฮะมันจะตันนะครับฉะนั้นคือมันก็จะต้องคือพอมันตันเสร็จทำไงอ่ะคุณก็ต้องลากมั่วไปอย่างอื่นนะฮะคือมันก็จะเหมือนการออกทะเลนะครับแต่คือจริงๆแล้วคือมันเหมือนเป็นคุณพยายามจะดิ้นเพื่อให้อ่ารอดพ้นจากการตันจากตรงนั้นนะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วเส้นทางของคุณที่เริ่มต้นมันไม่ถูกแต่แรกนะครับนั้นก็เลือกเลือกเส้นทางที่ถูกนะครับเช็คว่าเป้าหมายของตัวละครมีมี stake อยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็ไปเปลี่ยนซะนะฮะ อย่างที่สองนะครับเป็นเรื่องของธีมนะฮะธีมนี้ก็จะเป็น อ่า อย่างที่บอกนะครับก็จะมีเป็นกรอบนะครับที่ ที่ที่นำเรื่องราวอะไรต่างๆไปนะครับในคลิปที่แล้วผมพูดถึงธีมนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับให้ลง statement ไปนะฮะเราลง keyword แล้วก็มี statement นะครับเป็นธีมมันเป็นสาระเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวนะครับที่ ให้เราสามารถที่จะเล่าได้แล้วตัวละครเนี่ยมันจะต้องไปตามธีมนั้นนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่จะทำให้เรื่องของเราเนี่ยมันแบบ มันน่าสนใจอ่ะคือเรามีความชัดเจนนะฮะว่าธีมนี้คือธีมอะไรนะฮะแล้วก็ตรงนั้นไปอีกอย่างนึงคือธีมที่เป็นกรอบนะครับก็คืออย่าหลุดกรอบนะครับในธีมที่เป็น experience เอ่อ appearance นะครับที่มันแสดงออกมานะครับ กำลังภายในก็กำลังภายในนะครับเป็นจีนก็จีนนะครับก็จะไม่มีรูปแบบอื่นที่มันมันเข้ามานะฮะเช่นแบบจีนโบราณหมอนหมอนก็เป็นเซรามิกนะฮะก็ อาจจะเราก็จะไม่ใช้หมอนหมอนฟูกหมอนอะไรนะครับมันก็ยังไม่ยังไม่ใช่ยุคนั้นนะฮะฉะนั้นก็คือแบบ ธีมธีมมันกำหนดขอบเขตในในเขาเรียกว่าอะไรในในยุคนั้นนะฮะยกเว้นว่าเออตัวละครย้อนยุคกลับไปแล้วไปไปคิด product หน่อยนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่อะไรต่างๆก็ไปเปลี่ยนแปลงภาษาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่คือธีมเขามีอยู่นะครับเราอย่าไปข้ามธีมนะครับที่ เป็นการแสดงออกทางกายภาพนะครับแล้วก็เขียนนะฮะธีมนะครับนะฮะ ที่เป็นสาระเนี่ยแล้วเราก็ให้ตัวละครเนี่ยเออมันมันก็มันเนี่ยคือ interact นะครับนะฮะก็คือการเดินเรื่องเรื่องต่างๆเนี่ยก็คือให้มันอยู่ในตรงนั้นนะครับให้ให้มันแสดงออกนะครับให้มันแบบแสดงให้เห็นนะฮะคือมันเป็นข้อความนะที่เราจะต้องอ่า บอกนะฮะบอกให้คนรู้นะครับเหมือนอะไรเหมือนนิทานนะครับที่บอกว่าเออพอแบบ ฟังมาจบทั้งเรื่องแล้วเนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับไอ้คำสอนที่รู้ว่านะครับไอ้หนึ่งประโยคสองประโยคตรงนั้นนะฮะ มันก็จะเป็นธีมมันเป็นสาระนะครับ ซึ่งเราจะมี statement หลายๆหลายๆอย่างนะครับ แล้วเราก็จะทำยังไงนะครับ จะมีภาพยังไงนะครับ จะมีเรื่องราวอะไรยังไงนะครับ ที่ให้คนนะครับเขาได้รับรู้นะข้อคิดตรงนั้นนะไอ้บรรทัดเดียวเนี่ยนะในรูปแบบของเนื้อเรื่องนะครับ ในรูปแบบของการเล่าเรื่องนะครับ ที่มันอยู่ในพล็อตของเรานะครับ อย่างที่สามนะครับ what มันคืออะไรนะฮะ ก็ คือบางที คนเรานะครับเขาบอกว่าคือมันเหมือนมองว่าแบบ ภาษาต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยการเขียนนิยายเฮ้ยเขียนเก่งเขียนดีก็คือภาษาสวยอ่านลื่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ นะอันนั้นคือเป็นเรื่องของส่วนประกอบนะครับ เรื่องหลักๆก็คือว่า คุณเล่าอะไรนะครับ มันต้องเล่ารู้เรื่องนะครับ พูดอะไรวะนะฮะเช่นแบบเฮ้ยพูดมาตั้งนานนะภาษาสวยมาก พูดอะไรวะนะครับคือคือพูดมาตั้งนานนะครับ สุดท้ายพูดอะไรวะ คือแบบคนงงนะครับนะฮะ ไปเจอนิยายกำลังภายในเรื่องนึงนะครับ มันแบบ เฮ้ยลงหลายเป็นเป็นหลายตอนแล้วครับ ยอดวิวแค่พันกว่าเอ๊ะผมก็ไปเช็คดูนะ คือภาษาเขาเขาจะลองแบบ คือภาษายืดเยื้อมากนะครับ โอเคจำนวนคือมันเหมือนจำนวนคำมันได้นะครับ แล้วก็เหมือนพยายามจะเล่นคำให้มันสละสลวยนะครับ แต่คืออ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ มัน คือเนื้ออะไรเป็นเป็นเป็นเล่นกับภาษา แต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะภาษาที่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 บรรยายมาอะไรต่างๆเนี่ย มันมันไม่จำเป็นนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยครับ มันมันไม่ได้ทำให้เห็นภาพชัดเจนพูดง่ายๆคือเราไม่ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับไอ้สิ่งที่ควรจะจะเขียนนะครับ ก็ไม่ได้เขียนมาอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มันมันลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บรรยายก็ไม่ตรงมูดด้วยนะฮะหมายถึงว่าเออแบบจะสู้จะฆ่ากันตายแบบบรรยายมาแบบอย่างกับโรแมนติกนะฮะ คือมันมันมันก็จะไม่เข้ามูดกันดังนั้น สิ่งแรกเลยนะคือ อ่านให้รู้เรื่องนะครับ คือเนื้อเรื่องเราต้องต้องทำให้แบบคนอ่านเข้าใจก่อนนะครับ แล้วคุณค่อยไปเกลาสำนวนนะฮะอย่าแบบใช้สำนวนอะไรเยิ่นเย้อที่มันไม่ได้ช่วยให้เรื่องไปข้างหน้า ไม่ได้ช่วยที่แบบทำให้เข้าใจตัวละคร ไม่ได้ช่วยที่แบบให้ให้ให้ได้อารมณ์ตามตามตามฉากนั้นนะฮะคือลักษณะที่ที่มันไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย นอกจากช่วยให้สับสนมากยิ่งขึ้นเนี่ย เอ่ออันนี้ก็คือต้องตัดออกนะครับนะฮะก็ต้องต้องดูดูดี ผมเคยนะครับมีประสบการณ์นะไปเขียนนิยายภาษาอังกฤษอยู่นะครับไปลองนะครับ แล้วเราก็รู้ว่า โอ้โหไม่ไหวเลยว่ะ นะคือเราเขียนบทความได้นะครับ พอไปเขียนนิยายเนี่ยไม่ได้นะครับศัพท์เราน้อยมากนะครับคือมันต้องใช้ศัพท์เยอะแล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ เราไม่สามารถที่จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษได้ คือเราพูดเป็นภาษาไทยได้อยู่นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันมันมันต้องพูดยังไงนะฮะมันมันมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะครับผมแบบตอนนึงเนี่ย ผมต้องใช้เวลาเขียนไปสามวันนะครับ ตอนหนึ่งเท่าไหร่ แค่แค่แปดร้อยคำเนี่ยเนี่ยโอ้โหหืดขึ้นคอแล้วอะนะฮะเราพยายามเขียนไปถึงพันหนึ่งนะประมาณนั้นนะฮะผมแบบเหนื่อยมากนะฮะเครียดมาก แต่คือผมก็เรตติ้งดีอยู่นะฮะคือเนื้อเรื่องมันแบบแกมงแกมมาอะไรจะผิดนั่นนู่นนี่แต่คือคนอ่านรู้เรื่องนะเอาง่ายๆคือแบบมันทำให้คนอ่านเขารู้เรื่องนะครับยอดวิวแป๊บเดียวนะครับยอดวิวเป็นแสนเลยนะครับคือคนอ่านภาษาอังกฤษมันมีเยอะนะครับแตกต่างจากคนหนึ่งมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าเออ edit ให้ไหมนะครับคือเขาน่าจะอายุเยอะกว่าผมแล้วแหละน่าจะอาจจะเกษียณแล้วหรืออะไรต่างๆคือดูแบบอายุเยอะมากนะฮะแล้วเขาก็เหมือนเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็มีการเรียนคลาส Advanced Writing ด้วยนะฮะนิยายของเขาเขาก็เขียนนะฮะเขียนแต่ว่าคือเขาแบบมันคือภาษาแบบคือบรรยายเยอะภาษาสวยก็จริงนะครับแต่ไม่สนุกครับเรื่องเรื่องไม่สนุกฮะแล้วก็แกก็แกก็บอกว่า taste คนอาจจะไม่โอเคอะไรกับนิยายของเขานะครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วเออมันมันยืดเยื้อนะครับผมว่ามันมันยืดยาวนะครับไอสิ่งที่เป็นที่คนเขาต้องการรู้ก็คือมันคืออะไรนะฮะมันคืออะไรนะครับมันมันมันเหมือนกับเรากินข้าวนะครับนะเขาต้องการข้าวนะครับเขาต้องการอาหารนะครับเขาต้องการรสชาติที่อร่อยนะครับคือหน้าตาการแต่งจานอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับเรื่องแรกคืออร่อยไหมนะครับคือกระเดือกลงไหมนะครับนะฮะกะเพราไข่ดาวปุ๊บมาเนี่ยไม่ต้องแต่งจานก็ได้นะครับกิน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 นะครับโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่แต่โดยภัตตาคารอะไรต่างๆก็จะมีการแต่งหน้าแต่งจานแล้วก็เลือกภาชนะอะไรที่มันสวยนิดนึงนะฮะมันคล้ายๆกันนะครับว่าสิ่งสำคัญก็คือมันทำเป้าหมายของมันได้ไหมก็คือการเล่าเรื่องนะครับส่วนความสละสลวยอะไรต่างๆความลื่นไหลต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องรองนะครับนะนะนั่นก็คือตัวนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้นะครับระหว่างคนที่แบบคือเจ้าของภาษาเขียนเก่งนะครับแล้วก็แต่ว่าเนื้อเรื่องมันมันไม่โอเคนะครับกับของผมเนี่ยคือเขียน ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแบบแบบภาษานี่แบบมันมั่วๆบ้างอะไรบ้างนะครับนะใครอ่านบทความผมในเพจนะครับผมมีเขียนไว้อยู่นะครับว่าเออมันมั่วจริงๆนะฮะแต่คือคนก็อ่านเยอะนะครับนะฮะบางทีคนด่าก็มีนะฮะแต่คือก็ติดตามกันเยอะอยู่นะครับตอนนั้นติดตามกันหกร้อยกว่านะครับผมเขียนไปสิบวันนะฮะแบบหกร้อยกว่าคนแล้วอะอะไรประมาณนี้นะฮะคนติดตามเยอะนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอกว่า what นะครับเราต้องถามวิธีการเช็คก็คืออย่างแรกเราอ่านเรา เราให้คนอ่านก่อนนะครับแล้วเราให้เราถามว่ามันพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะอย่าเราเราอย่าแบบอ่านเองนะครับบางทีแล้วเราก็บางทีเราเข้าข้างตัวเองไงหรือบางทีเนี่ยทำไมเราถึงเข้าข้างตัวเองเอาคิดง่ายๆนะครับไอ้สิ่งที่เราคิดนะฮะในส่วนสมองคือสิ่งที่ถูกนะเหมือนคำที่ถูกนะครับแต่เวลาเราพิมพ์ไปจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกนะครับแต่คือในใจเราอ่ะมันถูกไงนึกไหมฮะคือคือนึกออกไหมฮะคือคุณคิดคำว่าเฮ้ยนะคำว่าเฮ้ยเนี่ยในใจคุณอ่ะมันไม่มีผิดอยู่แล้วนึกออกปะมันไม่มีมันไม่มีพิมพ์ผิดนะฮะคือคุณมันเป็นการคิดในใจนะคือแต่เวลาคุณไปพิมพ์นะนิ้วคุณอาจจะมีการผิดพลาดนะครับการสมองสั่งการอาจจะพิมพ์แบบผิดพลาดนะครับมันมันอาจจะไม่เฮ้ยนะครับอาจจะเป็นเอ้ยนะครับคือแบบเออไม่ไม่ทันได้กดชิปอะไรประมาณเนี้ย นะมันเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นฉะนั้นลองให้คนอื่นอ่านดูแล้วก็ลองดูว่าไอ้ตอนเนี้ยวัด มันทำอะไรนะฮะมันทำอะไรนะครับหรือว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยมันทำอะไรนะครับลองถามคนอื่นดูไปถามเด็กดูนะฮะให้เด็กอ่านดูแล้วก็ ให้ให้เด็กว่าถามว่าเออมันคืออะไรนะครับถ้าเด็กเข้าใจเนี่ยแสดงว่าโอเคนะครับก็แสดงว่าถูกต้องนะครับเราเราทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเด็กงงอ่ะอันนั้นก็คือแสดงว่ามันไม่โอเคแล้ววัดไม่ได้การสื่อไม่ได้นะครับดังนั้นคุณต้องสื่อให้ได้ว่า มันทำอะไรกันนะฮะมันเป็นเรื่องอะไรนะฮะนั่นนะแล้วก็ไอ้เรื่องของการเกลาสำนวนเนี่ยอาจเป็นเรื่องรองนะครับ อย่างที่สี่นะครับเป็นเรื่องของ interesting นะครับก็คือความน่าสนใจนะฮะมันต้องมีความน่าสนใจนะครับ คือนิยายผมเนี่ย นึกถึงเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของจุดเด่นนะฮะ พอนิยายคือผมจะคิดว่า อะไรที่ทำให้นิยายของเราแตกต่าง จากนิยายเรื่องอื่นนะฮะพูดง่ายๆคือมันมีหนึ่งเดียวในโลกอ่ะ เออฉะนั้นเราเราผมจะไม่ตามใครนะฮะเราก็จะแบบ เราเราต้องคิดถึงจุดเด่นก่อนเลยว่าจุดขายเนี่ย ของเรื่องนี้คืออะไรที่เรื่องอื่นไม่มี นะฮะคือถ้าเกิดเรื่องอื่นมีเนี่ย คือคุณคิดดูคุณคุณมาเริ่มเขียนนิยายเนี่ยภาษาคุณยังไม่โอเคนั่นนู่นนี่เนี่ยแต่คือ ถ้าเกิดคุณเขียนพล็อตคล้ายๆกับไอ้คนที่เขาเขียนดีคุณจะขายออกไหม เขาก็ไปอ่านคนที่เขียนดีดิพล็อตมันคล้ายกันนะนึกออกปะ ใช่ไหมฮะดังนั้นพล็อตมันคล้ายกันเขาไปอ่านไอ้ที่มันเขาเขียนดีกว่าแล้วก็จบเลยจบเฮเลยนะครับเราก็โอ้ยหมดกำลังใจหมดไฟไม่มีคนอ่านเลยนี่ก็คือสิ่งแรกนะครับที่คุณต้องควรนึกว่า ทำไมเขาต้องอ่านนิยายคุณนะฮะทำไมเขาต้องอ่านนิยายคุณคนแบบเฮ้ยเปิดอ่านฟรีก็ไม่อ่านเพราะว่าอะไร เพราะมันเสียเวลาไง นึกไหมฮะคือมันเสียเวลาพูดง่ายๆ คือ คือเวลามันมีจำกัดในโลกนี้นะครับแล้วก็ กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับมันมันมีเยอะอะสมัยเนี้ยจะเล่นเกมก็ตามดูซีรีส์ดูหนังอะไรต่างๆคือเขามีกิจกรรมเยอะพักผ่อนกินข้าวอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีอะไรเยอะมากแล้วนิยายมันก็มีเยอะมากนะครับเราต้องถามว่าทำไมเขาต้องอ่านนิยายของคุณนะฮะ นั่นก็คือนะเหตุผลว่าเราทำไมต้องทำให้มีความแตกต่างมีจุดเด่นนะครับถ้าเกิดว่าจุดเด่นของคุณเนี่ย มันมีหนึ่งเดียวในโลกนะ เขาจะไปหาที่ไหน นะเขาก็ต้องหาได้ที่เรื่องนี้นั่นแหละฉะนั้นเขาก็เลยต้องต้องมาอ่านอันนั้นคือเราก็ต้องคิดตรงนี้นะฮะว่าเออเราจะทำไงให้ให้เรามีจุดเด่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงจะมีจุดเด่นในนั้นได้นะครับเราก็ต้องเอ่อมีความหลากหลายนิดนึงนะครับในการที่เราจะ ไปอ่านไปดูหรืออะไรต่างๆนะครับนะศึกษาเรื่องราวที่ในในขอบเขตที่เราไม่เคยเข้าไปมาก่อนนะครับแล้วเราก็เออไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับสังเกตนะครับว่านิยายที่ดีๆนะครับที่แบบว่าได้รับความนิยมนะครับนะฮะอย่างเช่นแบบบางทีไปโด่งดังต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีจุดเด่นของเขานะครับนะฮะเช่นมันมันจะมีธีมของเขานะฮะอย่างเช่น คนขี่มอไซค์นะฮะ ไม่เครื่องนะครับมอไซค์รับจ้างกับกับหมออะไรอย่างเงี้ยนะฮะปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปคือเนี่ย คือแค่ตัวละครมีอาชีพที่ ไม่คุ้นเคยเนี่ย ธีมของเรื่องมันก็จะแบบก็จะเปลี่ยนไปละนะฮะคือเพราะว่ามันเป็นขอบเขตนะเป็นบริบทของอาชีพของตัวละครเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะแบบเฮ้ยอาจคนอาจจะมีขอทานบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรเราก็ไม่รู้นะครับพวกแบบ homeless ไร้บ้านอะไรต่างๆก็ว่ากันไปกับกับเจ้าหญิงอะไรก็ว่าไปอันนั้นคือดู contrast กันมากนะครับแต่คือว่ามันลงเอยกันได้มันก็จะเออมันมันก็ได้นะครับนะฮะไอ้พวกนี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นลูกแม่ทัพนะแบบตกยากก็ได้อะไรเงี้ยแบบหนีข้าศึกมาอะไรก็ว่าไปนะครับ มันเป็นไปได้นะครับเราเราสามารถได้เขียนให้มันเป็นไปได้ดังนั้น เราต้องถามว่าจุดเด่นของเรื่องคืออะไรนะครับแล้วเราก็ลงไปตรงนั้นนะครับแล้วมันจะดูดดูดดึงดูดคนมาได้นะครับนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ย ก็เป็นเรื่องเทคนิคหรือเรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆที่เราจะต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับแต่ว่าจุดเด่นมันต้องมีนะฮะ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ beware นะครับก็คือข้อระวังนะครับระวังอะไรต่างๆเนี่ยในนิยายของผมเนี่ยคือ คือผมไม่ได้ มองข้ามไปตรงจุดนี้ไป beware นะครับเราไปมองว่าเฮ้ยเรื่องเด่นคืออะไรนะครับนะฮะก็เป็นที่เรื่องดีนะครับก็ทำให้เรื่องมันน่าสนใจนะครับแต่คือไอ้ที่ความน่าสนใจมัน drop ลงไปเพราะว่าเราไม่ได้ ศึกษาเรื่องที่ควรระวังนะครับผมก็เลยนะผมก็เลยมีคลิปทำไว้นะครับนะที่ข้อควรระวังต่างๆครับไปดูได้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ไม่ได้ข้อควรระวังต่างๆเนี่ยมันมันจะฉุดรั้งนะครับสมมุติว่า มันเหมือนบอลลูนนะดึงขึ้นไปนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับมีอยู่ ในสิบจุดนะครับสิบอย่างสิบเรื่องนะครับนะฮะมันก็เหมือนแบบเออบอลลูนสิบ สิบ สิบอันนะครับดึงขึ้นไปนะครับแต่คือไอ้ข้อข้อควรระวังนะครับเราไม่ระวังนะครับแล้วเราไปทำผิดพลาดในในการเขียนของเราเนี่ยมันก็เหมือนหินที่ถ่วงไว้นะครับทีนี้มันก็ต้องสู้กันแล้วครับว่า ไอ้จุดเด่นกับจุดด้อยเนี่ยอันไหนมัน มันมันมันชนะนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อคือแบบว่าจุดจุดจุดด้อยมันชนะนะครับก็คนก็จะไม่อ่านนะครับคืออ่านก็จะมีไม่เยอะนะฮะก็จะมีบางส่วนที่เฮ้ย บางคนที่แบบ ชอบจุดเด่นอะนะฮะคือเขาก็จะมองพยายามมองข้ามจุดด้อยไปนะครับก็มีคนหนึ่งที่อ่านจบทั้งเรื่องเขาบอกชอบ setting ของเรื่องนี้นะครับนะฮะก็ของผมนะฮะแต่คนบางคนก็แบบ เขาก็จะมองที่จุดด้อยนะฮะนะฮะ คือมันก็แตกต่างกันบางคนมองเลยว่า จุดด้อยตรงไหนน้อยที่สุดนะครับ เขาก็จะอ่านอันนั้นนะฮะเออจุดเด่นอาจจะไม่ค่อยมีแต่คือแบบเหมือนเหมือนการที่มีมีจุดด้อยมันก็โอเค เอาง่ายๆเหมือนการคิดคะแนนอะนะฮะคิดคะแนนเนี่ยเอ่อมันมีมันมีมีข้อสอบนะฮะอะไรนะครับแบบโคตรโหดนะฮะวิชาฟิสิกส์แล้วนะผมเรียนอาจารย์แกเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นแบบเป็นเป็นโค้ชให้ให้นักเรียนไทยนะครับติวติวไปแข่งฟิสิกส์โอลิมปิกเนี่ยข้อสอบกานะครับยี่สิบห้าข้อนะฮะฟิสิกส์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับชิบหายเลยนะแค่ภาษาไทยยังงงแล้วมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แบบอื แล้วเนื้อหาเนี่ยก็อืแล้วมันมันไม่ใช่แค่ฟิสิกส์อย่างเดียวนะครับ คือการคำนวณของเขาเนี่ยแบบมันต้องใช้ integrate อะ integrate สามชั้นอะมันเป็นแคลคูลัสอะมันเป็นแคลคูลัสของวิศวะนะครับ เราก็โอ้แค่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  integrate สามชั้นนี่ก็ปวดหัวแล้วนะฮะแล้วนี่มันแบบมันมันมีโมเมนตัมเข้ามาอีกนะครับ โอ้แบบโคตรเครียดเลยนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆออกมาเนี้ยนะทีนี้คือประเด็นก็คือว่าไอ้โจทย์อ่ะไอ้ลักษณะที่เป็นโจทย์นะครับ ก็คือถ้าถ้าถ้าเลือกถูกนะครับได้หนึ่งคะแนน ถ้าเลือกผิดโดนลบสองคะแนนชิบหายแล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดไม่ตอบเลยติดลบยี่สิบห้าคะแนนนะ <laughs> ก็คือนึกออกไหมฮะอันนี้คือแบบมันไม่มีทางเลือกที่จะต้องทำอ่ะไอเราก็พยายามคิดนะฮะกาไปกามาได้นิดเดียวนะครับ เจอไอ้คนแบบกามั่วแบบกาเออย่างเดียวแบบยี่สิบห้าข้อไม่ได้นะครับ มันได้คะแนนเยอะกว่าเราอีกเนี่ยโคตรเซ็งเลยนะฮะอะไรประมาณนี้คือแบบคือเนี่ยแหละเราก็ beware นะครับ ก็ทีนี้ก็คือว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเราได้คะแนนนะครับ ได้คะแนนที่เป็นบวกอยู่สิบคะแนนนะครับ เราได้คะแนนที่เป็นลบอยู่ยี่สิบคะแนนเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นบวกเนี่ยมันก็ดูไร้ผลนะครับไร้ค่าใช่ไหมครับนะถ้าเกิดว่าเออเฮ้ยเราทำไอ้ที่เป็นบวกสิบคะแนนไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นลบเนี่ยได้ลบลบสิบเนี่ยมันก็คือศูนย์นะครับ มันก็คือเท่าตัวนะครับ มันก็อืมมันก็พอไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเออมันยังเหลือเศษที่มันเป็นบวกหนึ่งบวกสองอะไรต่างๆเอออันนี้มันก็ดีมันน่าสนใจนะครับฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าอย่าให้มันมีเลยนะครับ มีให้น้อยที่สุดนะครับนะฮะลบให้มันน้อยที่สุด ฉะนั้นจุดเด่นของเราเนี่ยมันจะได้เต็มที่ อันนี้ก็คือมันก็ทำให้ปังนะฮะมันปังนี่คือมันมีจุดเด่นนะครับ มีจุดเด่นจุดด้อยก็คือแบบน้อยที่สุดนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนเราอ่านนะครับ ผมพลาดตรงที่ว่าผมไปอ่านแต่นิยายที่อ่ามันมันน่าสนใจนะครับ มันน่าสนใจนะฮะก็คือเป็นอันนิยายแปลนะครับ ส่วนใหญ่ผมอ่านนิยายเกาหลีที่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันเป็นนิยายแบบระดับโลกนะเราก็ไปเราก็อ่านแล้วเราก็ซึมซับนะฮะคือมันซึมซับของมันเองนะครับ ซึมซับไอเดียนะครับซึมซับจินตนาการของเขานะครับซึมซับพล็อตอะไรต่างๆแล้วก็หรือรูปโครงคือโครงสร้างการเขียนแต่คือมันไม่ค่อยได้มากอะไรมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่องศัพท์เนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับคลังศัพท์ผมก็จะไม่ได้นะครับผมก็จะเขียนตามความเข้าใจในปกติของผมนี่แหละแต่นี้ก็คือ มันพลาดตรงนี้ว่าผมไม่ได้ไปอ่านนิยายที่เขียนไม่โอเคนะครับพอมันเขียนไม่โอเคแล้วเป็นยังไง มันก็คือเราก็ไม่ได้เห็นว่า เออไอเขียนแบบเนี้ยแล้วเราจะเลิกอ่านนะสมมติเราเจอแบบเนี้ยเราจะเลิกอ่านนะฮะพอเราไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ทางด้านเนี้ยไอ้ที่ควรระวังเนี่ยเราก็ไม่ได้ระวังไงเราก็ไปเขียนไอ้แบบที่คนเขาจะเลิกอ่าน มานะก็ไอ้แบบนี้จะเลิกอ่านแบบนี้จะเลิกอ่านอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไปนะครับผมมันก็เลยเรื่องมันก็เลย drop ลงไปนะฮะเรื่องมันก็เลย drop ลงไปนะครับคนที่อ่าถ้าเกิดคนที่ใส่ใจนะครับ ให้ความสำคัญกับจุดเด่นของเรื่องมากกว่าจุดด้อยนะฮะ เขาก็จะมาอ่านนะครับเขาก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับก็ ก็ซื้อเหรียญอะไรไปนะครับนะฮะก็ก็ซื้อครับซื้อตอนอ่านไปอะไรไปนะครับซื้อเล่มอ่านไปอะไรไปนะครับนะสำหรับคนที่อ่ามองจุด มองที่ให้ความสำคัญกับจุดเด่นมากกว่าจุดด้อยนะครับแต่บางทีถ้าเกิดว่าเขาให้ความสำคัญพอๆกันหรือให้ความสำคัญกับจุดด้อยมากกว่านะครับอันนี้เขาก็จะไม่อ่านเรื่องของผมนะครับอันนี้เป็นเป็นเหตุนะครับนะฮะว่าจะทำยังไงนะครับให้นิยายของเรานะครับปังปุริเย่นะครับไม่ไม่ไม่ร่วงนะครับไม่หลุดลุ่ยอะไรต่างๆนะครับห้าข้อนี้นะครับเราไปเช็คดูนะครับว่า เรา มีไหมนะครับมีไหมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนจนถึงแบบเขียนเสร็จแล้วนะฮะว่ามันมีไหมนะครับแล้วก็ไปเช็คอื่นๆนะครับว่าข้อควรระวังนะครับแล้วก็หาจุดเด่นนิยายของเราให้เจอนะครับเพียงเท่านี้นะครับนิยายของเราก็จะปังปุริเย่แล้วนะครับ